ไม่ค่อยสบาย
เหลืออีกสิบวินาที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไปไม่ไหวเยอะเปิดมาแล้วกันเดี๋ยวคิดไม่ทันคำเดียว
รูไปด้วยกัน
<laughs> กลัวเลยคำเดียว พี่พระราชาไปแล้ว
เราควรรู้จักเคารพ
ผม S C O อะไรไม่ใช่แค่ solo player
มีบุญคุณอยู่เสมอ
มันแค่พี่เป้าเพื่อน กระเป๋ามันเป็นอะไรมันเป็น ไอ้หรือว่าเป็นเปโด
สโปร
โจมตี
นี่ตัวนี้สุกก่อนเลยนายไอ้
โอมา
ยังคิดไปเลยไม่ต้องรีบ มันกดมึงได้แล้วตอนนั้นน่ะแต่มึงก็แก้ไปเลยไม่ต้องรีบแบบ
เวล่าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ไอ้เชี่ยไม่มึงมีเช็คนี่ว่าโอ้ย โอเคกูเปิดไม่ทีมแล้วไม่ทีมใหญ่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงระวังบนนะ โอเคไม่อยู่นี่ ไม่เห็นป่ามันจบไหมนะไม่รู้เหมือนกัน
ดูบัฟฟ้าศัตรูที
แลนป้าแลนป้านี่โอมาดิ ไอ้ชี้มันจะไล่ลบกูยิงยิงยิงดิปะ
Blood.
ตามไม่ได้ว่ะกูติดคืออยู่
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนู
ไปเถอะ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 ไปอยู่
คิงไว้กับลิปโป้ตอนไหน
อันนี้เอาย้านนี่เอาย้านย้านตายย้านตายย้านตาย
Enemy has been defeated.
ดีเด็กดีเด็กดีเด็กเฮ้ย
อย่าทำค่อย
ผมไม่ตาย ดิโป้มาดิโป้มา ดึงดิโป้หน่อยดิ
Enemy has been defeated.
สวยสวยสวย
ถอย
ผมแล้วพอกันพอกันเดี๋ยว เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูรอเล่นอีกรอบนึง
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
กูก็ไปรับกระสุนเนาะ
ไม่ระวังนะ แม่ แม่ขึ้นเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนไม่มีอะไรเมื่อกี้มึงไม่เห็นมึงลืมเมื่อกี้ไป ลืมเบาขี้
Dragon and Slayer.
ลืมลืมเฮ้ยเหี้ย อ๋อ อ๋ออ๋อต้องรอเนี่ย
ความปรารถนาอันแรงกล้า
เดี๋ยวนะ นะมึงขึ้นมาได้ลางเลยปะ
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อ
รอรอกี่อะไรมันได้ลางก็ได้ นะ เรียกกูลิงอีกแล้วไม่กดออโต้เลย
โจมตี
มีมาลำไส้ไม่ขาดดวงตา
มันเซียนตีล่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย รัวอะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
อืม ไม่ได้
อุ้ยยิงยิงยิง
An ally has been defeated.
โหหน้าเนาะโห ตายว่ะไอ้แม่งเก็บมาเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไอ้เกมนี้ถ้ามันขึ้นได้พี่ก่อนกว่ามันดีวะขึ้นได้ตีเจ็บกูปะ
ได้ละ ตอนแรก
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่น่านี่เป็นปีไหนเยี่ยมเลยถึงเก็บก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูไม่เล่นนะดาม
ยิงยาไหนนะ
เบา
ยิงยาไหนระวัง ไม่รู้โฟนไหน ไอ้โนมา
ความมืดมิดไม่
อย่าทำแบบนี้อันนี้ตีมัน
โจมตี Dark
เดี๋ยวจะได้หลังว่า
โบมา
ห่างๆไหมห่างๆไหม
น้อยแล้ว
ไม่ตาย ยานในโพนะระวัง
กูไม่เล่นต่อนะ ยานอยู่บนยานอยู่บน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บนสองหลังสาม บนสองหลังสาม
แย่งลมเข้าในไม้กูไหม
ไม่
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
มาแล้วมา อ๋อ
An ally has been defeated.
ไว้มา
ระวังดาว
แหมมันชี้จูมันชี้จูมันชี้ไอ้เหี้ยมันตุ้มเดี๋ยวมันตุ้มเดี๋ยวมันตุ้ม
An ally has been defeated.
เออ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ที่ติดคอ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทำไมมึงโยนอย่างว่าไอ้เหี้ยโยสูสองพันแปด มันน่าจะห้างานนี้นะโยสูได้แค่สองตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้จริงยาได้นะ
เล่น และปล่อย
กูไปกันกลาง
โจมตี
ยาอยู่กลาง
ดีเลย
ยันยันลงยันลง
ป้อมเลนกลางของ
ยูเอเอาดิไปยูเอเอาดิ
An enemy has been defeated.
ยัน ยันลงนะ
ถอยกำลังไปโจมตี
มาเต็มเลย
ไอ้เหี้ยยูเอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัว
เอ้ยเอ้ยยูเอเอามึงไปเดินต่อมาวะ
โจมตี
ไปยิบหลังไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ไม่พร้อม
ไปน้องสารพุทธ
ไม่ตาย
เลือดเหลือน้อย
ไม่โดนกัน
ไอ้เหี้ยกิบยิงยิงยิงไม่โดน อ๋อมันมันดูอยู่วะ
ป้อมด้วย
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้า
วิ่งกลับเล่นเลยมัน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เล่นก่อนนี่ที่ลอยไอ้แรง
ยันอยู่กลางนะ
เจ๊
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อน
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะบนเยอะบนเยอะบนเยอะเอ้ยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
กูกำลังขึ้น
กูมาแล้วน้อง เฮ้ยมึงเดินกูได้ไงวะ ตายไอ้เหี้ย ปี กลางมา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 กลาง
ลางก่อนกันลางก่อน
โอ้ยเหี้ยอันติ จัดย้อน
ย้อน
โอ้เลือดเลือดเลือด
ลากไปซื้อ
มึงไหวสู่ทีมมึงก็ย้อนฝั่ง
ที่กระตุกเอ้ย
กูนี่แหละ ไอ้ นี่เนี่ยกูบินอีกนี่ เฮ้ยมึงพักทำไม โอ้ยไอ้เมื่อกี้มึงพักกูดึงมึงรอดอ่ะ
Tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
อืมมันจะเอาซองปลอมไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงแค่นั้นไม่มันเลยปะ
อืมกลาง
จริงๆอย่าสุดนะเอามันพลิกไปไปไปผมผม สิบนาทีประมาณสิบนาทีสิบนาทีอีกนิดแบบ อีดอกนึง เชี่ยไม่โดนได้ไง ไม่มีราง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 รับกันเอาเองรับกันเอาเอง แหม แต่อยากไปถึงไม่อยากไปถึงไอ้จริงระวังโดนชี ระวังโดนชีนะเว้ยเฮีย ทำแผนพิพาทลงกา เฮ้ยมาช่วยกลางไหม ไปบนเด้อเพื่อน เมดไอ้เหี้ย
กำลังไปช่วย แต่ว่ากูว่ากันลางก่อน
เฮ้ยเหี้ยโดนแต่กู ยานยานตีแดงยานตีแดง ถ้ากูเป็นเหี้ยถึงไม่โดนเลย
มึงเป็นมึงดึงโดนตอนเช้าแล้วแหละ
คือตอนนี้ damage ของผมมันเบามาก ถ้าเทียบกับยอนตัวอื่นๆก็คือ ผมออกกรงเล็บมาเพราะว่า
ได้เป็นเพราะว่าเหี้ยมันโก
เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง แล้วคือมัน damage เบามากสำหรับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครหลายๆคนที่
ลางลาง
เล่นยอนแล้วแบบเล่นยอน
เอาตรงนี้เอา
เยอะจนเทียบ damage ได้ก็
เลื่อนหน่อย
เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
อะไร
เนี่ยคุณก็ดูดิฆ่าไม่ตายสักตัว อืม เอาจริงๆนะ จะโทษผมก็ได้เพราะผมเล่นถนัดอันนี้มากกว่า เออ ก็ไม่ผิด
ของเราถูกโจมตี
ไม่ให้จริงก่อนเกมมาอ๋อ บ้านมันคนเยอะ เมื่อกี้มึงเปิดไมค์ก็ไม่เป็นไรเลยนะยังก็ไม่ได้มีเสียงดังพอเลย
อุ๊ย
ต้องโดนจริงๆสะดวกเปล่า ไม่สะดวกปัดมาไปกูด้วย ความไม่วับ ย้อนไม่เกิดก็ไม่ไหวแล้ว
อย่ามันไหล
อ๋ออ๋อเอลสูไอ้เหี้ยม อันติ
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
เอลสูอันติเอลสูอันติ แต่ตอบลิปโป้ลิปโป้ปิ๊กลิปโป้ ถอยถอยถอยไอ้เหี้ยถอย อย่าทะลึ่งไปเล่นกับมันเพื่อน
ตัวนายเกลียดมาก
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งเพื่อนอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ไม่รู้กูดูมาได้อะ
โอ้ย้อนกูย้อน
เฮ้ยทำไมมึงยังไม่แรงวะ
ไม่ไม่ได้ออกจอที่
ทำไมมึงแรงชายวะมึง
คิดเอานะว่ามันจะเบาขนาดไหน
เหี้ยเหมือนของสามชิ้นแล้วเว้ยยังตีใครไม่เข้าเลย
คือเพื่อนผมอะมันเล่นยอนเยอะมากนะ มันติดเม็ดเขียวอะ แล้วมันมาพูดแบบ เอ่อ
ไอ้พี่เดือตั้งนี่มันก็ตัดตักเดียวเนี่ยต้องมีอยู่ตัดตักเดียวนี่นี่ห้าตังค์เลย
ทำไม damage ยอนมันเบา นั่นแสดงว่าไอ้ที่ผมเล่นเซตเนี้ย คือ
มึงจนมาไอ้แปดพันกับเอลสี่เก้าพันแปดเอลสูเจ็ดพัน
damage มันเบามากแต่ มันก็ต้องแลกกับเอ่อ
มึงก็รวยระดับสอง
mobility ที่ มันคล่องตัวผม
เมียย้ายจะคือรักมือ
ผมชอบนะไอ้พวกตัวที่มันแบบ mobility คล่องตัว แต่ว่า damage แบบ
มันเก็บ object
ไม่จัดจ้านมากอะ เออเพราะผมหลบ skill ไม่ค่อยได้ไง ผมอยากแบบ หลบปุ๊บปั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 ๊บ ก็เลยชอบออกเซตนี้มากกว่า
ข้างหน้ากูมีตัว
อันนี้ความคิดผมนะ
ข้างหน้าแล้วข้างกูก็มีระดับสองขี่แบบเมียย้ายจะคือรักมือ
มันเก็บ object เว้ย อืม object เยอะใช่ไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ข้างหน้ากูมีตัว
เรายังไม่เกิด
แค่ข้างหน้าแล้วข้างกูก็มีใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่กูล้างแล้วเอาไม่นานรีบล้างเลยแป๊บ ผมมันจะเล่นต่อให้กูป่วยมา
ความปรารถนาอะไร
คือตัว
โอ้ยดีนะ
โจมตี ศัตรู Dark Slayer ออกมาแล้ว
ออกจิกมาด้วยเลยเงี้ยวตัวแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้มึงตีไม่เข้าไอ้เหี้ยตายเรียบร้อยมันดีครับ
อ้าก็ยังรอด
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ตาย
Enemy ultimate.
ไอ้ไอ้มึงออกทำเหี้ยอะไรของตีต้องชินมึงไว้ปะเนี่ย
ไว้อยู่
มันถักกับรองเท้ากันนะโอ้
ไว้เป็น
ไว้เปล่า
ไว้
โอ้ทำไมห้องพี่น้องตีมึงกันตีเร็วกัน นี่เดี๋ยวมึงไม่แรงมึงมึงเอาจอกรอบไปออกตีเร็ว ไปไหนมันจะแรงอ่ะเพื่อน
มันแรงแน่
เมื่อที่ไปนี่เอาทำเหี้ยอะไรต้องชิน
อาจจะบ้านไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวกูไปกันบนก่อน
An enemy has been defeated.
มึงมาไฟก่อนมึงมาไฟก่อนเปิดไฟอยู่นี่
Shut down. Enemy legendary.
โอ้ยเหี้ยอ้อยตาย ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางตีไปตีได้ตีพี่ไปตีพี่ตีได้ตีพี่ไป ลองมันชีดลองมันชีดลองมันชีดนะลองมันชีด ตีแค่ได้มังกรเกิดต้องเปิดทางเกิด ไอ้ยิงยิงกูโดนยิงก็โดนกูถึงไม่โดน
เฮ้ยกลาง
เอากลางเนี่ยไปเอากลางไปเอากลางเอากลางคนหนึ่ง
กูไปเอง
ยิงยิงพ่อยิงพ่อ เฮีย ยิงกูเกือบคิด
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
ให้มึงอธิบายทำไมมึงตีเรือต้องชินวะไอ้เหี้ย ผมบอกว่าไอ้ท่าน มันยังไม่มียังไม่มีจอกอเลยไอ้เหี้ย
แนมยิงก่อนกู
มาเริ่มจะแรกนะเพื่อนจอกอมันไม่ออกไอ้เหี้ย
ผมจะอธิบายในนี้แล้วกันเพราะว่าผมคิดคำไม่ออกตอนนั้นผมเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดคำเก่งเท่าไหร่ก็คือที่ผมออกเซตนี้เพราะว่ามัน mobility สูงมาก
เออมึงเอาสติงมาเลยมึงไปให้องเลยบอกนะเอาสติงกูมา
ก็คือมันเดินมันเดินไปไหนมาไหนไวมันหลบ skill ไวมันทำอะไรได้ฉับกระเฉงมากกว่าแต่
ให้แบบให้มึงเป็นรองเท้าเป็นรองเท้าก็ก็ได้
damage มันจะขาดมากไปสำหรับเงินที่
ไหนไอ้เหี้ยกู
น้อยๆอะนะแต่ถ้าเงินเราเยอะแล้วคุณสามารถออกตามนี้เลยก็ได้เพราะยังไงยอมมันก็ damage แรงอยู่แล้วแต่มันขาดความเร็วในการเดิน คุณก็รู้ว่ายอมเดินเหนื่อยขนาดไหนถ้าเกิดว่ามันโดน slow อ่ะ เออ
อ้าวไอ้ตัวนี้
แต่โชคดีหน่อยที่เลือดมันเยอะ ก็
เกิด
ต่างคนต่างเล่นนะเนาะ
กิ้งกิ้งมาเราได้ไหมกิ้งมารวมกิ้งมารวม
คุณเล่นเซตนี้เพราะคุณหลบเก่ง
เราสี่คนไหวไหม
คุณเล่นเซตนั้นเพราะคุณหลบไม่ค่อยเก่งคุณเล่นเซตนั้น
กิ้งมารวมนะ ไอ้กูรอดึงยานเนี่ย
เพราะว่าคุณอยากเล่น
อุ้ย
มันก็
โดนปิด
เล่นได้ทุกอย่างแหละไอ้เกม อาร์ วี อ่ะมันสามารถปรับแต่งมันสามารถปรับทุก
มึงไม่มีรางว่ะเพื่อน
มันสามารถปรับอะไรก็ได้นะ เกม อาร์ วี มันเป็นเกมที่
ไอ้เหี้ยติ๊กไม่ได้กูติ๊กรางไม่ได้
ผมรู้สึกว่ามัน มันเล่นง่ายกว่าเกมหลายๆเกมนะอย่างเช่นเกม โมบ้า อื่นๆอ่ะ
คิงคิงเดี๋ยวมึงเว็บเสร็จเดี๋ยวมึงมารอกันกับเพื่อน
แอล แอลเนี่ย มันเล่นยาก สำหรับผมนะคือมันจัดเซตไม่ค่อย
โอ้ยไอ้ไร
มันจัดเซตไม่ค่อย
พี่วีกูมีราง
เอ่อ เขาเรียกอะไร อ่ะเนี่ยคนดูช็อตนี้ก็ได้ เนี่ยผมตายเลย
กูมีรางรถไปนู่นนี่เหี้ย
ยังไม่ได้ยิงเลย ไอ้เหี้ย
หลังกูก็มา
คือ
ไอ้โอ้
ก็ต้องดูตามเนื้องานด้วยคือ damage เราอ่ะมันก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ยิงมันก็ตายอ่ะ เออ
ไม่เอาเงี้ยแบกไอ้นี่
อ่ะผมไม่มีอะไรพูดละ ให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่า
ไม่เอาเงี้ยแบกไอ้นี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี ฝ่ายเราแตก
เที่ยวมาตายนั่นน่ะกูอะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแพ้ไม่ควรแพ้ในที่เกมเนี่ย ไอ้มึงแบบสูบจากไหนวะมันท้ามึงนี่ ไอ้เหี้ยออกตีเราต้องชินเนี่ย บอกกูดิกูอยากรู้ เพราะมันโหดกูจะได้เล่นมั้ง
กูเล่นแล้วมันกูรู้สึกว่ามันแรงกว่าปกติอันกูก็เลยลองลองเล่นดู
พูดตามตรงนะเหตุผลที่ผมพูดเนี่ยแม่งฟังไม่คือ
เออทีนี้มันก็ผิดปกติเลยไปไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยขึ้นเลย คือยอนปกติแม่ง damage แรงกว่านี้ประมาณสามเท่าสี่เท่า
ก็ส่วนใหญ่ตีเราต้องชินแค่นี้มันไม่คุ้มหรอก
แต่ว่าที่ผมออกมามานี้ก็อย่างที่ผมพูดไปมันเร็วมันเร็วกว่า
ถ้าเธอเมื่อออกจอก่อนแล้วมึงออกน้ำแดงอ่ะแรงกว่าเยอะ
ยอนตัวอื่นคือมันไป
แรงกว่าตัวที่มึงออกไป
fight ได้เร็วกว่าตัวอื่นนะ คือคุณก็รู้ว่ากรงเล็บสองชิ้นไอ้กรงเล็บกับไอ้สนิสติงเนี่ยมันเพิ่มความเร็วได้ แต่ก็ มันเพิ่มนิดเดียวแต่มันก็เพิ่มอ่ะเออ
ไอ้ที่มึงต่อเลยไหมมึง
ก็คือมันก็เร็วกว่านิดนึงนิดนึงจริงๆแต่คือ
มึงตามใคร คิง
มันทำให้ mobility ยอนอ่ะเพิ่มขึ้น ซึ่งมันคุ้มกว่า เออไปละ
คิงอ่ะ
ไอ้คิง